สวัสดีครับพี่น้อง มาตี้กุ้งหอครับ อันนี้เป็นปอยออกว่านะฮะ ปอยออกว่า 3 ชั่วโมง พี่น้อง ยามเห็น ยามหันฮะพี่น้องเนาะ มา เฮาขายส้มตำอ่ะนะ เมื่อกี้เพิ่งมาเนี่ย มีได้ขายหลายครกก็เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามีไก่ย่าง มีส้มตำก้อยมื้อนี้ มาค่ะ มาค่ะ เฮาขายส้มตำ ที่นี่ไปสัมผัสภาษาไทยนิดนึงนะฮะ สวัสดีครับพี่น้องนะ มนมาขายส้มตำที่งาน 3 ชั่วโมงนะฮะ เป็นงานวัด แล้วก็งานวัดที่เขาเรียกอะไรอ่ะ กะนกกะโต้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ภาษาไทยใหญ่เขา เดี๋ยวมนจะพาพี่น้องไปดู ถ้าลูกค้าไม่เยอะนะ อันนี้มนก็ขอเวลาสับมะละกอก่อนนะครับ ให้มันจบก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวมานะ เนี่ย ถ้าเกิดพี่น้องอยู่ที่จำที่ไกลที่ไรนะ ที่ไกลเนี่ยคงไม่ถึง คงไม่ทันแล้วล่ะ มะละกอก็มีสามลูกเองอะพี่น้อง ถ้ามันหมดก็หมดเลยนะ รีบมาตอนนี้ เพราะว่าตอนเช้ามนก็ทำข้าวมันไก่ขายในเมือง แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีรายการเมนูส้มตำไก่ย่างนะครับ สั่งได้เลย เพราะว่าออเดอร์มาเพียบเลย มนก็หมักไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มนจะพาพี่น้องไปดู ก็ตอนนี้เขากำลังประกาศอยู่ว่าจะเอานกโต้ตัวไหนเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะ แล้วทีนี้มนก็เนี่ย สับมะละกออย่างเงี้ย เวลาขุดโคกคลอดคลอดคลอดอย่างเงี้ย คนเขาก็อยากกิน เมื่อกี้ในขนาดชาวดอยเขาก็มาซื้อทั้งสองครกแล้วนะครับพี่น้อง เห็นป่ะ เห็นมะละกอของเราอะ เอาเกิ้งขึ้นลงเตาเห็นนะ คิดก้นขึ้นทางเหนือเห็นนะ เอานางคว่ำลงอะ มอบลง ว่า เนี่ยครับ มาที่กุ้งหอนะครับ มื้อนี้นะฮะ โอเค